กลับมาเหนือ zero line นะครับ มองราคาพื้นฐาน สี่สิบสอง บาท ส่วนต่างราคา พี ที เอ ฟื้นตัว ก็น่าจะส่งผลดีต่อราคาหุ้นแนะนำเก็งกำไรนะครับ พี ที ที จี ซี นะครับ ก็อีกตัวที่มาแรงนะครับ คิดว่าหุ้นยังถูกในเชิงพื้นฐานนะครับ คิดว่าเป็นโรงกลั่นที่มีผลประกอบการแย่น้อยที่สุดนะครับ ราคาหุ้นมีส่วนลดจากราคาพื้นฐานที่ แปดสิบหก บาท ทางเทคนิคนั้นมองว่ามายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ระยะสั้นได้แล้วนะครับ เครื่องมือทุกตัวส่งสัญญาณซื้อแนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน แปดสิบหก นะครับ เอส เอ ที นะครับ สมบูรณ์แอดวานซ์ก็ได้รับประโยชน์จากกลุ่มยานยนต์ฟื้นตัวนะครับ ซึ่งยอดขายรถยนต์เนี่ยทำ record high นะครับ แล้วก็ได้งานอีโคคาร์หนุน มองแนวโน้ม คิว สอง ดีเทียบกับปีก่อนนะครับ ส่วนครึ่งหลังน่าจะได้ประโยชน์จากโรงงาน ไอ ซี พี สอง มากขึ้นนะครับ รอลุ้นข้อสรุปแผนลงทุนต่างประเทศสำหรับราคาเนี่ยยัง laggard นะครับ ก็มองเป็นว่า สแตนเล่เนี่ย ขึ้นนำไปก่อนหน้านี้ตัวนี้น่าจะขึ้นตามไปได้นะครับ ทางด้านเทคนิคก็ดูแล้วยังไม่เลวนะครับ ยืนเหนือ E จุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เครื่องมือทางเทคนิคเป็นบวกด้วยแนะนำเก็งกำไรต้านอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ รับ ยี่สิบเก้า ถอยที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า สตางค์ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ งบ คิว สอง คิดว่าจะมีขาดทุนนะครับ แต่ว่าค่าการกลั่นปัจจุบันนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว อุปสงค์ปิโตรเคมี เริ่มจะกลับมาน่าจะครึ่งหลังน่าจะดีกว่านี้นะครับ ส่วนสินทรัพย์ที่ซ่อนอยู่อย่างเช่น ที่ดินที่ระยองนะครับ ตามแผนพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรมคาดว่าจะสร้างรายได้และรับรู้กำไรเข้ามาแนะนำเก็งกำไรราคาพื้นฐาน สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ทางเทคนิคก็ดูดีนะครับ ยืนเหนือเส้น moving ขึ้นมาแล้วนะครับ เครื่องมือทุกตัวส่งสัญญาณบวก แนะนำเก็งกำไรนะครับ ต้านอยู่ที่ สามจุดเก้าหก รับ สามจุดเจ็ดสี่ ถอยที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์
หุ้นกลุ่ม ไอ ซี ที นะคะ เมื่อวานนะคะ แล้วก็วันก่อนโดยเฉพาะตัวธุรกิจโทรศัพท์มือถือนะคะ ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะคะ จากข่าวที่ว่ากรมสรรพสามิตเนี่ยเตรียมที่จะชงให้ครม.เนี่ย รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง แล้วก็นายกเนี่ยเก็บเรื่องภาษีสรรพสามิตในส่วนของตัว ธุรกิจโทรศัพท์มือถือเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปัจจุบันที่เก็บอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เนี่ยขอเท้าความเดิมนิดนึงก็คือว่า ตัว ปัจจุบันเนี่ยทั้งตัวผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ Advanced ดี แท็ก หรือตัว True เองเนี่ยที่อยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานเนี่ยจะต้องจ่าย Revenue Sharing นะคะให้กับตัวการสื่อสาร หรือไม่ก็ ที โอ ที ขึ้นกับว่าขึ้น ขึ้นกับว่าได้รับสัมปทานกับใครนะคะก็จ่ายอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะมีการประมูลใบอนุญาต สามจี แล้วก็ส่วนในตัวสัญญาสัมปทานเนี่ยก็จะทยอยหมดลงนะคะก็เมปีหน้าก็จะเป็นของ True หมดลงก่อน แล้วก็ Advance แล้วก็ ดี แท็ก ในปีต่อๆไปนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัวรายได้รัฐบาลเนี่ยที่เคยได้จาก Revenue Sharing ให้กับ ที โอ ที กับการสื่อสารเนี่ยตรงนี้ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นการที่รายได้จากรัฐบาล รายได้จาก ที โอ ที หรือกสทหายไปก็จะทำให้เงินที่จะส่งเข้ารัฐบาล หรือกระทรวงการคลังหายไปด้วยนะก็เลยมีนโยบายที่ว่ามีการชงออกมาว่าจะมีการเก็บภาษีสัมปทานมิตรเพิ่มขึ้น ในส่วนตรงนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นการเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เราก็มองว่าทางตัวกรมสรรพสามิตเองเนี่ยกับกระทรวงการคลังนี่ก็ต้องมีการพิจารณาแล้วว่ามันมีผลดีกับผลเสียอย่างไร ผลดีรัฐบาลได้เงินมากขึ้นแต่ผลเสียก็คือโอเปอเรเตอร์จะต้องมีต้นทุนเพิ่มมากขึ้นโอเปอเรเตอร์ก็ต้องผลักภาระให้กับผู้บริโภคอย่างอย่างโดยโดยส่วนใหญ่อยู่แล้ว กรณีนี้มีการพูดถึงหลายครั้งแล้วแล้วก็มีการเงียบไปเพราะมองว่าการผลักภาระให้กับผู้บริโภคเนี่ยก็คือก็ย่อมไม่ดีกับตัวการที่จะให้มี spending หรือมีตัว ค่าใช้จ่ายของแต่ละบุคคลนี่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ย่อมย่อมจะทำให้ฐานเสียงหรือการ ทางการเมืองนี่ก็ย่อมเป็นในทางที่ไม่ดีนะคะดังนั้นเรามองว่าโอกาสที่จะมีการเก็บเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะคะแต่เมื่อวานพอตอนเย็นเนี่ยก็มีข่าวออกมาอีกว่าจะเรียกเก็บเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็แม็กซ์สุดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามองในแง่ในแง่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อผู้บริโภคเราก็มองมองว่า อย่างไรก็ตามโอเปอเรเตอร์ต้องผลักภาระให้กับผู้บริโภคโดยส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะในเมื่อเขาก็ต้องการที่จะ keep margin ของเขาไว้ในระดับเดิมแล้วก็ผลักภาระให้ผู้บริโภคไปแต่ในทาง worst case ถ้าเกิดสมมุติไม่สามารถผลักภาระให้ผู้บริโภคได้ได้เลยนะคะต้นทุนของผู้ประกอบการก็ต้องเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าผลกำไรทั้งของทุกตัวนี่ก็ต้องลดลงนะคะเพราะไม่ว่าจะเป็น Advance ดี แท็ก หรือ True เองก็ตามถ้าเรามองมามาประมาณการกำไรของตัว Advance เองถ้าเกิดมองในปีนี้ก็จะหายไปก็คือต้นทุนเพิ่มเข้ามา สามเปอร์เซ็นต์ เอาเฉพาะในส่วนของเป็นที่เป็น Service Revenue ไม่รวมกับตัว Sales นะคะ ก็รายได้กำไรก็จะมองว่าจะหายไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน ดี แท็ก ก็จะหายไปประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาพื้นฐานที่เรามองจาก Advance เนี่ยก็ สองร้อย บาทก็จะเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ส่วน ดี แท็ก ที่มองอยู่ที่ เก้าสิบหก บาทก็จะเหลือ แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะคะ ตัว InTouch เองจาก เจ็ดสิบแปด บาทก็จะเหลืออยู่ เจ็ดสิบสี่ บาทนะคะต่อหุ้นนะคะ ทั้งนี้เราก็มองว่าในตัว Advance เนี่ยราคา <coughs> ตรงนี้เราแนะนำถือนะคะ ส่วนตัว ดี แท็ก ก็แนะนำทยอยซื้อ ในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าความการจะเกิดเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเราก็ทางทาง ตัวการจะเก็บอันนี้เองก็ต้องคือมุมมองมองไปทางผลผลกระทบกับผู้บริโภคเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นการใช้ที่ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับบริการโทรศัพท์มือถือนะคะแต่ถ้ามีการเก็บจริงๆก็อาจจะผลักภาระผู้บริโภคอาจจะเป็นคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอ่อ cost ก็ไปกับต้นทุนบริษัทเอง หนึ่งจุดห้า แล้วก็ผลักภาระในค่าบริการเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าใน worst case ก็คือเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีผลกระทบกับราคาหุ้นดังกล่าวด้วยเช่นกันนะคะ
ก็เป็นในเรื่องของผลประกอบการแบงค์นะฮะตัวแรกก็คือตัว เค ที บี นะครับ ประกาศผลกำไรเนี่ยออกมาอยู่ที่ สาม เอ่อโทษที เจ็ดจุดสามสี่ พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับกำไรที่ทำได้เนี่ยสูงกว่าที่เราคาดไว้สักประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะสาเหตุก็จากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิแล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยสูงกว่าที่คาดไว้ในขณะที่ โอเปก นะครับต่ำกว่าที่ประเมินนะครับโดยกำไรที่เติบโตออกมาได้เนี่ยก็มีเหตุผลก็คือหนึ่งในเรื่องของสินเชื่อสุทธิโตนะครับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะฮะ นินเนี่ยอ่อนตัวลงนะครับมาอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการบันทึกค่าธรรมเนียมแก่ เอฟ ไอ ดี เอฟ ย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยรายได้ดอกเบี้ยสุทธิยังขยายตัวได้ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับสองก็คือรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะฮะแล้วก็มีรายได้ดำเนินงานอื่นเพิ่มสูงขึ้นนะฮะอันนี้ก็จากกำไรอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็รายได้อื่นๆนะครับสามก็คืออัตรา cost ต่อ income เนี่ยปรับลงมาอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จากผลของรายได้ที่สูงขึ้นรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่ปรับลง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะฮะจากค่าใช้จ่ายพนักงานนะครับสี่ก็คือในเรื่องของอัตราภาษีจ่ายนะฮะลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ห้านะฮะสำรองอยู่ในระดับปกติที่ห้าร้อยล้านบาทต่อเดือนนะครับหกเดือนเนี่ยกำไรอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้ก็สนับสนุนโดยสินเชื่อนะครับที่โต ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนในระดับที่สูงนะครับ Cost ต่อ Income เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะลดลงนะครับจากปีที่แล้วนะครับแล้วก็อัตราภาษีจ่ายเนี่ยลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ เอ็น พี แอล เนี่ยยังคุมได้ดีนะฮะโดยปรับลงมาจาก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะฮะในไตรมาสหนึ่งลงมาเหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ coverage ratio นะครับอยู่ในระดับใกล้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรและก็ราคาพื้นฐานของตัว เค ที บี นะครับในปีนี้ไว้นะครับที่ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า บาทนะครับแล้วก็ เออทีนะฮะ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า บาทนะครับตามลำดับโดยอาจจะปรับอีกนะฮะหลังมี Analyst Meeting นะครับก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับตัว เบ นะครับอ่า ก็ประกาศกำไรในไตรมาสสองเนี่ยออกมาอยู่ที่ สามจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับโดยได้ปัจจัยหนุนก็คือในเรื่องของสินเชื่อเนี่ยโต สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับนินเนี่ยปรับขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมาอยู่ที่ระดับ สี่จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งจาก loan yield ที่เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ cost of fund นะฮะที่อ่อนตัวลง สอง ก็คือรายได้ค่าธรรมเนียมสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q จากธุรกิจ Bus Assurance นะฮะแล้วก็มีกำไรจากการขายหุ้น เอ เอ ซี พี เข้ามา สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะครับส่งผลให้รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยเติบโตได้สูงนะครับ สาม Cost ต่อ Income เนี่ยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทรงตัว คิว คิว นะฮะแต่ Year Year เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับจากค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับตัว เอช เอส บี ซี นะครับรวมไปถึงการตัดจำหน่ายค่า Goodwill นะครับ สี่ ก็คือในเรื่องของอัตราภาษีจ่ายนะครับที่อยู่เฉลี่ยที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ก็คือสำรองในงวดนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า พันล้านบาทนะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากนโยบายการตั้งสำรองอย่าง conservative นะฮะแล้วก็ความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจในต่างประเทศนะครับหกเดือนเนี่ยกำไรสุทธิโตไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมาอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม พันล้านบาทนะครับอันนี้ก็จากสินเชื่อเติบโต หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยสินเชื่อ retail เนี่ยคิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมเนี่ยเติบโตไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์นะครับรวมไปถึงการเข้าซื้อ เอช เอส บี ซี ด้วยนะครับซึ่งช่วยเพิ่มธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็บัตรเครดิตนะครับนินเนี่ยเฉลี่ยมาอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงจากปีที่แล้วนะครับจากต้นทุนการเงินที่ขยับขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากธุรกิจ Bus Assurance นะครับหลังได้รวมร่วมเป็นพันธมิตรกับไทยประกันชีวิตแล้วก็ เอ เอ ซี พี นะครับตั้งแต่กันยา ห้าสี่ นะครับบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเครดิตด้วยนะครับณสิ้นไตรมาสสองเนี่ย เอ็น พี แอล ลงมาอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Coverage Ratio เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะโทษทีเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแสดงฐานะของเบที่แข็งแรงนะครับทางฝ่ายอาจพิจารณาปรับประมาณการปี ห้าห้า อีกครั้งหนึ่งฮะจากแนวโน้มความต้องการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ที่ยังสดใสนะครับรวมไปถึงสินเชื่อซอฟท์โลนแก่ เอส เอ็ม อี ที่เบเนี่ยมีแผนปล่อยอยู่นะครับทั้งนี้เนี่ยราคาพื้นฐานก่อนปรับเนี่ยเรามองไว้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองศูนย์ บาทนะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ ตัว ที แคป นะครับกำไรในไตรมาสสองเนี่ยสูงกว่าที่เราคาดไว้นะครับโดยกำไรประกาศอยู่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง พันล้านบาทนะเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q แปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับออกมามากกว่าที่เราคาดไว้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิกำไร เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ส่วนแบ่งกำไรที่สูงกว่าคาดส่งผลให้ Cost ต่อ Income เนี่ยต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับผลกำไรที่ขยายตัวขึ้น Q on Q เนี่ยก็มาจากหนึ่งนะฮะสินเชื่อเติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ขณะที่ Loan Spread ปรับขึ้นมาสู่ระดับเอ่อสู่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสองก็คือรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยโต ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้ไม่ใช่ดอกเบี้ยอื่นๆเนี่ยกลับปรับลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะจากรายได้อื่นๆที่ลดลงนะครับสามก็คืออัตรา cost ต่อ income เฉลี่ยนะครับลงมาอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสหนึ่งที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่อัตราแลกเปลี่ยนโทษที อัตราภาษีจ่ายนะครับลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหกเดือนแรกเนี่ยตัว ที แคป มีกำไรอยู่ที่ สองจุดเก้า พันล้านนะครับเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็เทียบเท่า สี่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีที่เราทำไว้ ห้าจุดสองเก้า พันล้านบาทนะครับเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับก็เป็น พรีวิวนะครับในตัวของ เอ โอ ที นะครับตัวนี้เราออกเป็นฉบับเต็มนะครับก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะธุรกิจนะครับ ต่างๆนะครับอันนี้ก็รบกวนนะครับอ่านดูอีกทีหนึ่งนะครับเราก็เอาประเด็นในเรื่องของตัว พรีวิวเป็นหลักนะครับ ในไตรมาสสามเนี่ยเราคาดว่าบริษัทเนี่ยจะกลับมามีกำไรนะฮะจากที่ปีก่อนเนี่ยขาดทุนนะครับจากตัวเลขผู้โดยสารนะครับ และก็เที่ยวบินในไตรมาสสามเนี่ยเราจะพบว่ามีการเติบโตอยู่ที่ สิบสามจุดห้า แล้วก็ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับอันนี้เรามองว่ามาจากการแข่งขันของธุรกิจสายการบินนะฮะที่มีการออกแคมเปญต่างๆเพื่อกระตุ้นยอดขายในช่วง low season นะครับซึ่งจากการเติบโตดังกล่าวเนี่ยเราก็คาดว่ารายได้จากกิจการการบินเนี่ยจะเติบโต สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับโดยมาจากรายได้ค่า landing parking เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเจ็ด นะครับรายได้การใช้สนามบินหรือตัวเราเรียกว่าภาษีสนามบินเนี่ยเติบโต สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ค่าอำนวยความสะดวกนะครับโตประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของรายได้ไม่ได้มาจากกิจการการบินเรามองว่าจะเติบโตแค่เพียงสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรายได้จากค่าเช่าเนี่ยมองว่าจะปรับตัวลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเนื่องจากเขาได้มีการปรับปรุงในเรื่องของพื้นที่นะครับรายได้เกี่ยวกับบริการแล้วก็ส่วนแบ่งผลประโยชน์เนี่ยเพิ่มขึ้น สอง แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยรายได้รวมเนี่ยจะเติบโต แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานค่าจะปรับตัวลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักก็มาจากค่าเสื่อมที่ปรับตัวลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่เคยบอกไว้ก็คือมาจากการบันทึกด้อยค่าของตัวสนามบินดอนเมืองนะครับก็เลยส่งผลให้ค่าเสื่อมลดลงนะครับรวมไปถึง สินทรัพย์บางอย่างเนี่ยตัดค่าเสื่อมไปหมดแล้วนะครับค่าซ่อมเนี่ยลดลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยมีค่าซ่อมแซมเนี่ยเข้ามาสูงผิดปกตินะครับ มีเพียงตัวเดียวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเด่นหน่อยก็คือค่าใช้จ่ายพนักงานจะโตขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จากการปรับเงินเดือนแล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนพนักงานตามมาตรฐานบัญชีนะครับรายได้อื่นเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็มาจากดอกเบี้ยรับเป็นหลักส่วนค่าใช้จ่ายอื่นก็คาดว่าจะโตขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยเราประมาณการแบบ conservative ว่าเขาจะมีการบันทึกค่าใช้จ่ายจาก น้ำท่วมท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับเข้ามาห้าร้อยสิบแปดล้านนะครับเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้น Q on Q นะครับก็คาดว่าจะมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาถึงแปดร้อยหกสิบสามล้านก็จะทำให้กำไรสุทธิเนี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า ล้านนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนอยู่ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยไอตัวค่าใช้จ่าย ที่ดอนเมืองเนี่ยถ้าหากไม่มีการบันทึกเข้ามานะครับกำไรก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะครับ สำหรับประมาณการเนี่ยเรายังไม่ได้มีการปรับประมาณการอะไรนะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ในเรื่องของการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมสนามบินหรือภาษีสนามบินนะครับตัวนี้เนี่ยยังคงรอการอนุมัติจากกรมการบินพลเรือนอยู่นะครับแล้วก็น่าจะรู้ผลได้นะฮะน่าจะสักสิงหานี้นะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งรู้สึกว่าการขอไปเนี่ยค่อนข้างจะเงียบๆนะครับกับกรมการบินพลเรือนเราก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับขึ้นได้หรือเปล่าก็เลยทำให้เรายังไม่ได้รวมในประมาณการของเรานะครับซึ่งราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยเราได้ปรับคำแนะนำลงนะครับจากถือมาเป็นทยอยขายนะครับแต่ถ้าหากสมมตินะครับกรมการบินพลเรือนเนี่ยอนุมัติให้มีการปรับขึ้นภาษีสนามบินนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยจะถูกปรับขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบสี่บาทนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว เอ เอช นะครับ ก็คาดการณ์ในเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยจะโตกว่าเท่าตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับโดยผลบวกเนี่ยก็มาจากนะครับยอดการผลิตรถยนต์ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนเนี่ยที่ทำ record high นะครับแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสองของตัว เอ เอช เนี่ยคาดจะปรับตัวสูงขึ้นตามอุตสาหกรรมนะครับเนื่องจากรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งของ เอ เอช เนี่ยมาจากการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในประเทศให้กับหลายค่ายนะครับรวมทั้งในไตรมาสนี้เองเนี่ยยังมีงานใหม่อย่างรุ่น ของรถรุ่นใหม่ๆที่มีการผลิตในเชิงพาณิชย์เต็มไตรมาสเข้ามาเสริมด้วยกอบกับการกลับมาผลิตเต็มไตรมาสเช่นการของโรงงานในนิคมไฮเทคจากในไตรมาสแรกนะครับที่ผลิตเต็มที่แค่เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับเราก็คาดว่ารายได้ ของตัว เอ เอช เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นนะครับโดยยอดขายเนี่ยเราคาดว่าจะปรับตัวขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในขณะที่กำไรสุทธิเนี่ยเราคาดว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับแม้แนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสสองจะปรับตัวขึ้นโดดเด่นทั้งมีความเป็นไปได้ที่จะรับรู้เงินประกันจากน้ำท่วมเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยยังมีงานในค่ายใหม่ของ Ford เข้ามารอนะฮะหนุนให้รายได้ทั้งปี ดีขึ้นนะครับ โดยผู้บริหารเนี่ยเตรียมปรับเป้ายอดขายขึ้นจากเดิมโต สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมองส่วนนี้ได้สะท้อนอยู่ในประมาณการที่ทางฝ่ายทำไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝ่ายก็ยังโทษ เนื่องโทษทีนะฮะ เนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวรับรู้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทางฝ่ายก็ปรับคำแนะนำลงมาเหลือถือนะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ สิบห้าบาทหกสิบ นะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ